กันมันเลย
สู้อมคิงชัวร์ไปตัดดีกว่าใช่ไหมตัดนี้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 
ระวังมันไม่ได้อมนะพี่ระวังระวังแบบผมไม่ได้อม
เอาหมดเอาหมด
ต้องลากเลนไหนผมลากให้
เอามาเอามาเอามา
เอ๊ะอย่างงี้กูปล่อยไม่เคลียร์ดีกว่ามันไม่กล้าโผล่เกมอยู่กลาง
โอ้ใช่
แต่มันแท็กเวฟกากนะคุณ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปาดเลยไม่ทัน
เออนะ
มันหา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้เดี๋ยว
ไปละ ต้องปาดเอาชิบหายไอ้สัตว์
โอเค มา
เปล่ามันพี่ไม่ได้ล้าเลย
ไม่ไม่ผมพี่พี่ไม่รัดแต่แต่เหมือนพี่รัดด้วยเพราะพี่อยู่กับผมอะผมเป็นโลม
นี่ วันเดอร์ไปนะวันเดอร์ไปนะ
พอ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 พี่กลับมา
ใจเย็นนะใจเย็น
ผมเป็นลมพี่
ทอนไปกลางทอนไปกลางทอนไปกลาง
พี่ระวังนะเว้ย
โอ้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 แดมสาม
ใจเย็นใจเย็น
พี่น่าถอยนะ
โอ้
ถอยมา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 
ยกช่วย
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
กลางห้านะ
ถอยไม่ได้แต่มันเจ็บหมดนะ
ไม่ไปอยู่
เจ็บมากนะเอาไหนได้ปะ
เราคือมันดูอ่ะ
เมื่อกี้ถ้ากูถอยอะวิดาตาย
ไอ้เชี่ยนิ้วกูช้าแซด
รับวิดาดีกว่าฮะ
ทอนหายนะ
ทอนทอนลงละ
บีพี่อะเร็วยังไงเอากูยับเลยเอ้ยตัวเองกลับบ้านเลยกลางกลางน่าจะไม่กลางเลโป้อยู่บูเลโป้โป้อยู่บูเลโป้อยู่บู
ทำเยอะเยอะอะทำเยอะอยู่
วันเดอร์กลับ
พี่ลงล่างนะเดินมาได้
ทอนหายนะพี่น่าจะติดป้อมอยู่มั้งทอนตอนนี้
ความบูเสร็จแล้วนะ ความบูเสร็จแล้วนะ
ล่างสองตัวนะ
สามสี่แล้ว
ได้
สามเลยสาม
เฮ้ย เอาดิ
พี่มี
เอาเดี๋ยว
โอ้เนี่ย
ความแล้วพี่โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยังมีฟรีเหรอวะเลโป้หลัง
เอาขวาขวาเลโป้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 
วันเดอร์เจ็บ
เกี่ยวได้ปะ
เอามังกรเอามังกรมันเจ็บ
กลาง กลาง
วันเดอร์เจ็บวันเดอร์เจ็บ
มังกรไปพี่มังกรไปพี่
เอามา
มาเร็วมาเร็ว
มังกร
ใส่ได้แล้วไหมถ้าเจอออฟตรงนั้น
มันเจ็บมากมันเจ็บมากทุเรน
มันเจ็บหมดเลยนะเว้ยมันเจ็บมันกักเลือดอะ
แค่นั้นนะ
มันกำลังจะมา
ผมต้องไปล่างว่ะพี่ผมว่า
โอเคได้
วันเดอร์หาย
เฮ้ยปิดล่างเนี่ยมันเอาดาร์กมันเอาดาร์ก
มีก็พี่ดะ
มีมีมีไม่มีมีมี
วันเดอร์หายวันเดอร์หาย
ถามไม่ได้
ดาร์กดาร์กล่างสี่ล่างสี่ล่างสี่
ปล่อย
ค่อยๆเล่น
ได้ครับ
ที่เลนมันขึ้นนะเว้ย
ทุเรนเจ็บทุเรนเจ็บบังเลยบัง
เฮ้ย อยู่ไปอยู่
สวยชน
ไม่ตายด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยทนถอดถอดมา
ไปยกนะไหม
วิ่งแล้วสวยพี่
ไม่รู้ไอ้เหี้ยอืม
เฮ้ยหืมไอ้เชี่ย
ไม่รู้ถอดมา
เจอรายการต่ออีกทีนึง
เลย
ไอ้สัตว์
มันมันไฟโหดจังไอ้เหี้ยทีมเอง
เดี๋ยวนะ
ไอ้สัตว์
บูขึ้น พี่อย่างนี้ทอนรวยนะ
อืม
ใช่
มุดฮะ
ปิดมันเลยไอ้ข้างล่างอะลงมาปิดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งรู้
เอาเอาแม่งเลยเอามัน
ทอนไม่ได้ฟิกนะทอนไม่ได้ฟิก เฮ้ยมันรู้เนี่ยพี่มันเราปิดอ่ะ
มันรู้
พี่ได้ สวยพี่
ตาย
สวยพี่
เคลียร์เว็บเคลียร์เว็บ
วันเดอร์ครึ่งหลอดนะ
ไม่ได้ตอบแล้ว
ถอยถอย
ไปกลางไหมพี่ไปเล่นกลางนะมั้ย
ไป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 
ไปไปไป
ดิโป้ดักกลางนะแอลขวามีฟิก
เอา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 แม่งดิเอาซ้าย
รอพวก
เอาแม่ง
เอาซ้าย
นี่มันอยู่นี่มันมันมันไม่
เอาซ้าย
วัน
ดักด้วย
ตัวนึง
เดอร์ซ้ายนะเอลวันเดอร์ซ้ายนะ
เฮ้ยรูปสองรูปสอง
โดนตายนะมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
ไปแล้ว
ยิ่งแล้วยิ่งแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บโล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 
วันเดอร์ซ้ายวันเดอร์ซ้ายวันเดอร์ซ้าย
บาดเจ็บ
คัดกลางไอ้คัดล่างปะ
เละ
ล่างได้พี่
ไม่เอาแล้วไม่เอา
ไปล่างอะไรเงี้ย
คัดล่างแต่
มันโผล่กลางสามอะปิดล่างได้บอกว่ามันฟิกไปยังวะ
มุดเหมือนกัน แต่ได้นะแต่ได้
ไม่ได้
แต่
ฟิกไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ยังฟิกไปยัง
สามเมตร
ยังยัง
ยัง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 
เดี๋ยวกัน
รออยู่ครับ พี่รอนะพี่รอนะ
รอได้ไหมมิ
โอ้เฮีย
บิ๊กเอาปะ
มังกรมังกรเล็กก็ได้นะพี่ผมว่ามังกรเล็กก็ได้คลิปไม่มีอะ
ผมแป๊บนึงนะพี่ ไปอยู่พี่ไปอยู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 ่
เอสซิไม่ตายถอยเลยพี่ดะพี่ดะ
รอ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 
ถอยเลยถอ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 ย
เนี่ย
โอ้ยากชิบหาย
เคลียร์คลิป
ระดับ
ไม่หนาวเลยกว่าโดนอีก
ลงซ้าย
ประเด็นจะตายแล้ว
ได้อยู่
ไปอยู่ไปอยู่
มานะพี่
โทนอยู่ไหน
ตอนมันอยู่ล่างอ่ะ
บนสองอะเมื่อกี้อะ เฮ้ย
อืมเฮียเฮียเอ้ยคุณน่า
คุมไม่ได้
ถอย
จะตัด
ไม่ลอง
เลยพี่ถอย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 มันมันมาปิดนะ
มันปิดกลางนะ
ระวังเอาซ้ายพี่ระวังเอาซ้ายระวังเอาซ้าย
ระวังไอ้สัส พี่เคลียร์ที่บอกนะ เล่นล่างไหมยาว
ไปไปช่วยล่างนะพี่
มาล่างดิ มาล่างเลย
ยาวแบบยาวแบบ
ล่างสอง
มาได้ปะ
ขึ้นขึ้นนะเอ้ย
ไปอยู่ไปอยู่
ริโป้ทำมิ่งบูทูเลนลง
ทุเรศ มันเห็นพี่นะเว้ยพี่รอคัดทุเรศนะพี่รอคัดทุเรศนะ
บนสอง
โอเคพี่
มัน
ริโป้อยู่นี่
มันลงแดงอะไรปะ เดือดเลย
มาหน่ะต่อตรงนี้นะตรงนี้นะ
ตามมาหน่อยได้ปะ เอ้ยทูเลนทูเลน
ล่างสี่อ่ะ
หลังแดงมีนะเว้ย
เว็บนี้เว็บนี้ปิดแม่งเลยได้ปะวะให้ให้พี่ให้พี่แทนเคลียร์กลาง
งั้นเดี๋ยวผมจะไม่โผล่ผมจะมุดจะมุดผมมุดเดี๋ยวผมมุด
วันเดอร์หายนะ ลงเอลนะเอลอะ
พี่แทนเล่นเคลียร์ก็ได้พี่
โอเค
ไม่มีฟิกนะผม
กลางสองกลางสอง
พี่ยกได้ยกเลยนะ
โผล่แล้วโผล่ผมผมผม
มันสไลด์แล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมว่าไม่ไหว
พี่ลงพอแล้วพอแล้วพอแล้วดิโป้หายนะ
เฮ้ยได้ล่างเนี่ยได้ล่างอยู่เนี่ย
ได้ล่าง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 
ตีตีตี
ก็เล่นไม่ปิดนะ
เฮ้ยเฮ้ยชิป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 
ดิโป้จะสวนวะ
ไอ้เหี้ยเอา
ถอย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 ก่อน
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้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 
ไม่ได้ โอ้โหไม่ตาย
ปวดไม่ตายเนี่ย
จะตายแล้วไอ้เหี้ยผม
โอ้ยสัตว์โอ้ยชิบหาย
ไม่ได้จะตายเราลิโป้ปิดเหมือนอะไรเราไม่ลบโป้ปิดเลยนะ
เว้ยสิบ
มันเข้าบูอะ
โอเค
ไอ้ล่างล่างจะแตกมันเนี่ยปล่อย
เวบูอยู่
เสียเยอะชิบหายเลย ไปเล่น
ผมไม่ไหวอ่ะ
กลางมีเวฟ
เออ
ของเล็ก
จริงๆนะจริงๆไม่ต้องไปโซนสูงก็ได้
กลางเข้า หมุดล่างยาว
ไม่ไม่ ผมผมแล้วจะตีแตกกันไง
อ๋อ
ไม่แต่ไม่แต่เป็นป้อมไม่เก็บชิปอะ
วันเดอร์ซ้าย
เรียกล่างเลยนะสวยนะเว้ย เบียดพี่มุดต่อนะพี่มุดต่อนะ
ได้
มาพี่มามามา
เอ้ย มาดึงแสบพุงน้องมาดึงแสบพุงน้อง
เออลงเลย
เอ้ยพี่แทนผมว่าได้บนว่ะ
วันเดอร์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 ลงวันเดอร์เฮ้ยตัวเดียวนะพี่ตัวเดียวตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมรอ
มันมีที่โป้อะ
โซนตัวเดียวนะโซนตัวเดียวนะ
คืน พี่ดา
มันเอาแน่
ไอ้ซิปมาว่ะพี่ซิปมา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 
ไม่มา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 มีแต่วันเดอร์ไปมีแต่วันเดอร์ไปอ๋อ
พี่ดาวพี่ดาว
วันเดอร์ขึ้นพี่วันเดอ
ติดไปเหรอ
ไม่ยากว่ะเฮ้ยนิดเดียว
ร์บนสามบนสามบนสาม
ไอสัตว์กูว่าซิปมาไอ้เหี้ย
บนสามบนสาม เล่นล่างได้ เอ้ยทุเรนลงทุเรนลง
แม่งอะไรข้างหลังติดพอดีไอ้เนี่ยเฮ้ยได้บอมแล้วต่อ
ทุเรนลงนะเว้ย
หมดได้ผมหมดได้ผมหมดได้
มันตัดเวฟ
เหี้ย
ตีไปตีไปตีไปตีให้แตกตีให้แตก
กลางกลางกลาง
เดี๋ยวผมก็ไม่ช่วยรับพี่พี่แทนผมต้องรับกลางก่อน
โอเค
ต้องกลางเลย
มาดิ
กลางระวังมันเข้าเข้ากลางนะ
มาดิ มาดิ
หนึ่งละ รีบรีบเดิน
เอ้ย
นะเจนะโอ
ไป
หายละ
โอ้โห
ในคันนี้เดินออกมา
พี่ ถอยไปพี่
ถอยแล้ว
กะ
โอ้พี่ดาตายแทนเนี่ยพี่ดาตายแทนกูว่าแล้วฉันนี่
พี่ด้าเยอะ
เย้ ต่อรับร่างไหวป่ะเพื่อน
ตามต่อเลยน้อง
ได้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 กูรับไว้
โอ้มันคัดเลสไว้ต่อไม่รู้จะลงไปไงวะเราอยู่กลางแล้วกัน
เลย
กูลงไปไม่ได้ไอ้เหี้ยคัดขนาดนี้ กันไปเพื่อน
คุณเรียนติดไปแล้ว
ไหวไหวแต่มันมาอีกเวฟอะมันมาอีกเวฟอะมาหน่อยดิ
กันกลางอยู่เพื่อนไอ้เหี้ย
ได้กลาง
ไม่ได้ฟาร์มเลยไป
ต่อไปเหอะไอ้เหี้ยกันได้เหรอ
มันดีครับน้อง
นั่นแหละ
โอ้ยเยอะโป้
โอ้โหเจลิโป้ด้วย
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
เออรอมันสวนคืนต่อนะ
พี่พี่ไปเลยมันมันสี่มันสี่มันสี่
เอาว่าต่อว่าต่อ
ถอยถอยมาแล้วถอยมา
อ๋อไอ้สัตว์
ยังต้องรับดิ
ที่รับกลางนะ
พี่
เออไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าไอ้หนุ่ม
หาย
โอ้ไม่โดน
โอ้ยเยอะสิ
โอ้โห
ลิฟต์มันเกินไปว่ะ
ไอ้เหี้ยต้นเกมหาเงินแทบตายแย่งกันมันทำกูเยอะไอ้สัตว์
นี่ไงวะ เหี้ยแพ้ซิปจริงๆอะเหี้ยเลย
เออ
กูท้อจริงไอ้ไอ้ซิปเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราเราเราตั้งแต่ซ้อมมาชุดชุดนี้เนี่ยชนะชนะซิปแค่ตาเดียวมั้งแล้วก็มีทีมเดียวเลยที่ชนะที่เหลือที่เหลือแพ้ทุกทีมเลย
ท้อเลยไอ้เหี้ยมันอมหนีอมหนี โลกควยเลยวะไม่ให้มึนหงิดแล้วเนี่ย
รอรอรอ
ต่อต่อถอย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 กันไหมถอยกันไหมมันปิดมันปิดไอ้เหี้ยเอาไม่ได้อะ
มึงอะ บู
พี่แดนสลับเลยไหมพี่
โอเค
สลับเลยเออ มุดจริง
เฮ้ยกลางก็มาว่ะพี่ดารับรับบนก่อนไหมพี่กลางมาตอนนี้
ซิกแซกแกกูซิกแซก
หาเงินแน่หาเงินแน่ อ้าฮ่าไม่ใช่อย่างนี้สิเพื่อรัก
ไม่เล่นนะพี่ผม
ไป
โอ้โหพี่ดาวิ่งมาเลยพี่วิ่งได้ไหมพี่ออกมาออกมามา
เอ้ยล่าง ล่างได้ปีนะล่างได้ปีนะเพื่อน้
เฮ้ย ได เนี่ยแม่งทุเรศเกินสัตว์
ดีนะผมไม่ไปข้างบน
มีวันเดอร์ลงนะ วันเดอร์ลงนะ
โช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 
เนี่ยผมรู้ผมรู้เลยชะตากรรมพี่ดาไปแทน ใช่
ไม่เล่นนะพี่
โอ้ใช่เลย
กันกันให้กันให้กันให้กันได้เจ้ากู
ทางนี้พี่
เจ้าฝีมือกู
ต่อก็ไม่ได้ทุเรนฟรีเลยกูไอ้สัตว์เล่นดิ โอ้โคตรแรงเลยโอ้ไอ้สัตว์อย่า
ไม่ดูแรงๆอย่างวะ
พอแล้ว
เออมันแตกไอ้สัส
ไอ้กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ไปอยู่กับอยู่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ยังอยู่ดูอยู่เลย
จบ อยากจบจบเลยเพื่อนอยากจบจบเลยเหี้ยมาขนาดนั้น
จริงอ่ะ
จบเลย
อะไรวะเนี่ย
อยากจบจบเลยจบเลยจบเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย
เอออมไปอมไปสวยสวยสวยอมไป
เนี่ย
ผมเลย
ไอ้เหี้ยกูท้อแล้วเอาอมเลยมามามาต่อมาไอ้เหี้ยเนี่ยมาหลายรอบแล้วมึงมามามาเออนั่นแหละ
เอาไปเลย
มึงไม่กูบ้านไหนเหี้ยมึงชน
โอ้ยสัส ไม่ได้
ซิปดิไอ้เหี้ยท้อไปไหนซิปดิ
ใช่กูท้อ
ที่ดูซิปดิสัตว์ปวดหัวไว้
เฮ้ยมึงมันเก็บหมดนะมันเก็บหมดนะมันเก็บหมดนะ
ได้เล่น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 
เล่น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  เราของเราของไอ้หนาวเราของ
ไอ้สัตว์เราเพไม่ดีไง แม่ไอ้เหี้ยดูซิปไอ้สัตว์
เราไม่งานริบดิ
เนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ได้ ได้พลิกได้
ทารอนดิมันเนี่ยเหี้ย
เอาแม่งเหมือนเก่งไอ้สัส
อืมเรามึงเราสิบห้านาที
จริง เชี่ยแต่กูกูกูยังไม่เคลียร์ได้เชี่ยปวดหัว
เฮ้ยหนึ่งสิบสี่อีกแล้วอ่ะ
เชี่ยของจริงตัวน้อย
ซิปไม่แล้ว มันลงไปแล้วลงไปแล้วไอ้เหี้ย
เว้ย เอาแม่งเลยละกันเหี้ย
เอาได้ป่ะ
ใจเย็น
มันถึงกูเนี่ยเพื่อนมันถึงกูเนี่ย
เอาลงมาวันเดอร์ก่อนวันเดอร์ก่อนวันเดอร์ก่อน
สวยสวยบล็อกริโป้
ตายไปเลย
ไอ้หลัง
พี่ลิโป้ลิ
ริโป้
หลัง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 มาหลังมา
โป้ถอยก่อนลิโป้มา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 ถอยถอยลิโป้มาลิโป้มา
หลังมาแล้ว
หาเลโป้หน่อย
ตายสองอ่ะ
นี่ไงเอา
โอ้ยยังอยู่ตอนนี้เนี่ยนะไอ้สัส
ไอ้หยุดอ่ะ
พูดอะไร
พี่ไม่ได้หยุดไอ้เหี้ยพุทธศิษย์หยุดใครล่ะ เราข้ามมีสองคนนะ
เออออกไปออกไป
แล้วไอ้ที่ออกไปมุดแม่ง
มันตายสอง
พี่บิ๊กไปบนกันดีกว่าพี่ผมอยากได้เงินอ่ะ
มาแล้ว มา
ไปรวยดีกว่า
มาแล้ว เออเล่นได้แล้วไปเจอถอดอะใส่แบบยัดไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่
ฟังนะฟังนะ
ทำไมพี่ชายมาพี่มาทำไมพี่
เราดีอย่างหนึ่งเว้ย
โอ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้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 กูเล่นมา
เราอย่างหนึ่งที่ที่ไม่ตะกอไข่นะไอ้เหี้ยเมื่อวานเรามีตะกอไข่
จริงจริง
เราอย่างดี
แต่เห็นซิปแล้วกูก็ท้อดีว่ะซิปแต่ละตาเนี่ยโคตรโคตรสุด
ไอ้เหี้ยไอ้พวกทีมตึงๆมาเนี่ยมันอย่างงี้โอ้โห
เอาวิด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 า
ไม่เห็นมึงแล้วกู เออ
แรงแล้วพี่บอกมาดิพี่หกพันดูพี่ดิพี่สี่พัน
แม่งแรงสุดเกมแล้วผมว่า
วิดาวิดาวิดาสี่พันนะวิดา
ก็
หกพันนะพี่ได้ใจเย็น
เชียเวฟกูไม่ได้รับกูมุดยาวเลยอ่ะ
ใจเย็นดิ โอ้
อ้าวฝันดีฝันดีวิ
ย
พี่มาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แบ่งแบ่งกันไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่ก็ยิง
จะร้องไห้แล้วไอ้สัส
ไป
เอาไงดี มาปะนะ
อยู่
ขอโทษได้ไหมเพื่อน
อยู่ อยู่อยู่ในบ่อไหม
เฮ้ยอยาอยาอยาพอแล้วพอแล้ว
ผมว่ามันคืออันนี้เลยทีมสาม
โอ้ยเกิน
เราต่อให้เราต่อให้
จริงเจ็บแผลว่ะน้องเท่าที
เออ
โอ้ย
เก็บแผล
โอ้ยอยากไล่แล้ว
กูอยากยอมเลยกูปวดหัวว่าเก็บแผนนี่อ่ะเอาอะไรมาเก็บวะ
เออ
ไอ้เหี้ยแต่เก็บแผนไหมมันก็ไม่รู้เลย
หลอดได้เล่น
ไม่ได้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 กิฟไม่ได้ชิบหาย
ตอนนี้คิวเข้าป้อมผมก็ยังไม่เครียดเลยอ่ะ
มามา
โอ้ยเหี้ย